สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับป้าหน่อยเช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะคะ เมนูก็คือนมหมีปั่นค่ะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์ ราคาขายอยู่ที่ 30 บาท 35 บาทก็ได้นะคะ ซึ่งต้นทุนเขาอยู่ที่ประมาณ 16 บาทค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตสำหรับตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากมีติดร้านไว้ก็ดูเมนูที่ป้าจะสอนวันนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้นมหมีนะคะ ห่อสีเหลือง ใช้ 1 กระป๋องค่ะ เมนูนี้วัตถุดิบนะคะ ใช้น้อยมากเลยนะ ใช้แค่ 3 อย่างเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใช้ 60 ml ค่ะ นมหมีเขาก็จะมีรสชาติจืดนะคะ มันจืดนะ เราก็จะได้ความหวานจากนมข้นหวานนะคะ หวานมากหรือหวานน้อยเพื่อนๆก็ลดเพิ่มปริมาณนมข้นได้ค่ะ ต่อมานมข้นจืดค่ะ ใช้ 30 ml ชงส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราเตรียมน้ำแข็งค่ะ เราก็ใช้พูนแก้ว 22 ออนซ์นะ แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อยค่ะ นำน้ำแข็งลงปั่นเลยค่ะ แล้วก็นมหมีที่เราผสมไว้ลงปั่นพร้อมกันเลยค่ะ ปั่นให้เขาเนียนละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลงใส่แก้วเลยค่ะ นี่ค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้นมหมีปั่นที่เนื้อเนียนละเอียดนุ่มฟูนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็โรยท็อปปิ้งด้วยนมข้นหวานนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็น่าทานยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมหมีปั่นของเราวันนี้น่าทานมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ